สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ต้องมาทำบุญที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร แถวถนนข้าวสารนั่นเองนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีชงของต้องนั่นเองนะคะ ชง 25% ค่ะ ต้องเกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ มาทำบุญเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระพุทธเจ้าให้คุ้มครองดวงชะตาของตัวเองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เสริมสิริมงคลทางด้านจิตใจด้วยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาไหว้พระที่วัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครค่ะ เอาบุญมาฝากแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ความเชื่อของต้องว่าการชงนั้นอาจจะส่งผลต่อชีวิตนะคะ เป็นความเชื่อส่วนตัวของต้องเองนะคะ การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทำให้เราได้มีจิตใจที่สงบและมีความสุขค่ะ ต้องก็เลยมาทำบุญนะคะ เพื่อกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปีนี้ประสบแต่สิ่งดีๆ มีความสุขความเจริญทั้งกายใจค่ะ วันนี้ก็ให้ทุกคนดูด้านในวัดนะคะ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองดวงชะตาและชีวิตตัวเองนะคะ นี่ค่ะบริเวณนอกวัดค่ะ วัดนี้สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน สวยจริงๆค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็สร้างมานานมากๆเลยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครแถวถนนข้าวสารค่ะทุกคน อย่าลืมไหว้พระทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเอง เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อความสุขทางจิตใจนะคะ วันนี้ก็พาชมบริเวณด้านในวัดชนะสงครามและด้านนอกค่ะทุกคน นี่คือบริเวณหลังวัดชนะสงครามนะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้บูชากราบไหว้มากมายหลายๆองค์เลยล่ะค่ะทุกคน นี่คือเจดีย์ในวัดชนะสงครามนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ